ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PonyTHShop Channel ที่พาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม และวันนี้นะครับพี่ไบค์ก็มี My Little Pony Friendship is Magic รุ่นแฟนซีรีส์มารีวิวกันอีกแล้วนะฮะ พี่โกเราเคยรีวิวอันนี้ที่เป็นตัวอะไรนะ
เซเลสเทียกับไนท์แมมูน
เซเลสเทียกับลูน่า เอ้ย Nightmare Moon ใช่ไหมที่ว่า
ใช่
เอาต้องเอาวางมา2ตัวแล้วก็สู้กันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เมื่อประมาณ3 ปีกว่าที่แล้ว
3 ปีกว่าที่แล้ว จริงๆแฟนซีรีส์ออกมาอีกหลายตัวเลยที่เป็นพวกแบบว่า Storm King อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มี
เคยเอามาโชว์บ้าง
ใช่มี Storm King มีอะไรนะ
กิฟฟอนอะ
Discord ใช่ไหมแล้วมีอะไรอีกนะ
กิฟฟอน
Griffon แต่ตัวนี้นะครับมา2กล่องใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัวละครที่แบบว่าหลายๆคนชอบกล่องนี้ก่อนเลยไหมนะฮะก็คือจะมีตัว Tempest กับ Twilight นะครับแล้วก็กล่องนี้เป็นเหมือนคู่จิ้นเนาะคู่จิ้นในแฟนซีรีส์นะครับก็คือจะเป็นตัว Starlight Glimmer กับใครเนี่ย Trixie Lula Moon
ทริกซี่เป็นแบบ คู่ป่วน
ใช่ต้องทำเสียงด้วยใช่ไหมข้าคือ Trixie ผู้ยิ่งใหญ่ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะครับมาให้ดูกล่องก่อนกล่องก็จะเป็นแบบว่า art แบบใหม่ก็คือเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็สีฟ้าตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็น art ของเขาเรียกว่าอะไรนะ Guardian of Harmony นะครับก็คือเป็นแบบลายของเล่นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็เล่นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับก็คือเป็นลายของสะสมนั่นเองก็คือจะเป็นแบบว่าแฟนซีรีส์ก็คือเหมือนกับ
เป็นฉากในการ์ตูน
เป็นฉากที่บางทีแบบว่าพวกแฟนคลับอ่ะเขาเป็นคนวาดใช่นะครับนี่ใช่ไหมอันนี้คือด้านหลังนะอันนี้ก็ใช้ชื่อเซตว่า
วาดเองด้วยใช่ไหม
Trixie Lula Moon Starlight Glimmer อ่ะก็คือชื่อตัวละครเลยอันนี้เหมือนกันหรือเปล่าใช่
ต้องดูข้างหน้าต้องดูข้างหน้าที่ข้างล่างอ่ะ
ชื่อเซตคือชื่อตัวละคร เหมือนกันนี่ไง
มันเป็นแฟนซีรีส์ไงแค่บอกชื่อตัวละครเฉย
อ๋อโอเคงั้นแกะเลยนะพี่โกแกะกล่องไหนก่อนดีให้น้องพิมพ์มานับ1 2 3 1หรือ2 1หรือ2
ๆแกะ สองสามไม่รู้
1หรือ2 1หรือ 2
เอาเป็นว่าพิมพ์หนึ่งพิมพ์หนึ่งเป็นทริกซี่กับสตาร์ไลท์
อ่ะพิมพ์ 2
พิมพ์สองเป็นเทมเพสกับทไวไลท์
อ่ะให้น้อง1 2 3น้องๆบอกนี้ก่อน อ่ะแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันที่ตัวละครก่อนเลยตัวแรกนะครับก็คือ Trixie โอ้โหลาย paint ตาแบบเป๊ะมากพี่โกสวยมากนะครับคือผมเขาก็จะมีสีขาวสีฟ้าเนาะที่เป็นไล่สีแล้วก็เป็นทรงผมแบบว่าเหมือนลู่ลมอยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่
นี่มีผ้าคลุมมาด้วยนะครับผ้าคลุมเนี่ยก็จะมีลายดาวสีฟ้ากับสีเหลืองแล้วก็มีลายจุดด้วยนะครับเป็นแบบนั่งมาอันนี้
คิวที่มาร์ค
มี cutie mark cutie mark แบบเป๊ะเนาะคือชอบ Hasbro ตรงนี้ตรงที่แบบว่าพวกลาย
เป๊ะเลย
paint ต่างๆเนี่ยเขาจะมีความเป๊ะมากๆเลยนะครับแล้วก็
หน้าตัวละครเนี่ยเป็นแบบพวก fan art เลยอะ
ใช่ตัว Starlight Glimmer นะครับคือหายากนะถือว่าเป็นตัวที่หายากเพราะไม่ค่อยทำเป็น figure ออกมาตอนนี้แล้วคือแฟนๆคือชอบมากๆสำหรับตัวนี้เพราะเขาเคยเป็นตัวร้ายมาก่อนในภาค
ใช่ครับ
6 พี่โกแต่ตอนนี้คือกลายเป็นนางเอกไง
ครับ กำลังจะกลายเป็นนางเอก
ไม่เขากลายเป็นนางเอกไปแล้ว
อ๋อเอ๊ะหรือว่าในเจนห้
หรือว่า ไม่ใช่หรอกก็คือมาแล้วในภาค 8 ก็คือเป็นนางเอกภาค
อื
8 อะไรประมาณนี้เนาะก็จะเป็นผม
ม หางกำลังลู่ลมอยู่
ใช่เป็นผมสีม่วงนะครับแล้วก็มีไฮไลท์เป็นสีเขียวอ่อนสีเขียวมินท์นั่นแหละแล้วก็ตาแบบเบิกโพลงแบบดีใจเห็นไหมอ้าปากแล้วคือยังมีลิ้นด้วยมีลิ้นสีแดงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยน่าจิ้นมากตรงเขาใส่หมวกทริกซี่มาด้วยเป็นหมวกทริกซี่จริงๆนะเพราะว่ามีลายนี่ไงเห็นไหม
<laughs> ครับผม ปากดีใจ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็
คิตตี้มาร์ค
มี cutie mark นะครับอันนี้เขาจะแบบว่าขี่จรวดมาพี่โกแบบพุ่งจะกับจรวดมาใช่ไหม
กำลังจะพุ่งชน
ใช่แล้วก็มีควันออกมาจากตัวจรวด
กำลังจะยิงหน้าพี่ไบค์เหมือนรูปปกคลิป ไหนทำไง
<laughs> คือ ตรงนี้สวยมาก
สวยจริง
ก็คือว่าข้างในอ่ะจะเป็นเหมือนเป็นควันสีขาวนะครับซึ่งตัวควันเนี่ยจะมีแบบว่าดาวนะครับอยู่ข้างในด้วย
ๆมีดาวมีลูกกลมๆอยู่ข้างใน
ใช่แล้วเขาก็จะมีสีฟ้าเป็นใสๆครอบลงไปอีกทีหนึ่ง
ครับ
คือรายละเอียดงานต่างๆอ่ะค่อนข้างดีเลยทีเดียวคือเหมาะสำหรับนักสะสมใช่ไหมเนาะ
เอาไปตั้งโชว์ แกะตั้งโชว์
ใช่ก็คือนักสะสมที่แบบชอบเล่น figure อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้สวยมากเลยและกล่องต่อมานะคะก็คือ Tempest กับ Twilight นั่นเองว้าวโอ้ยชอบ figure มันจังเลยพี่โก คือจะเป็นแบบว่า Tempest นะครับกำลังปล่อยพลังใส่ Twilight แบบยิงลงไปป้างแล้ว Twilight ก็กระโดดปุ๊บแล้วก็ใส่พลังใส่กลับชิงลงมาอย่างนี้
ทำไมดูพลังทไวไลท์แบบน้อยนิดจังเลย
ทำไมดูน้อยไม่ไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าพลังเยอะเนี่ยก็คือจะบัง Tempest ไง ดูตัวที่ตัวไหนก่อนพี่โก
ดูทไวไลท์ก่อนก็ได้ครับอยู่ข้างบน
ดู Twilight ก่อนนะครับปีกสวยมากปีกแบบกางออกเพราะว่าบินขึ้นไปนะครับแล้วก็เขาจะมีความไล่สีด้วยนะพี่โกเห็นไหมจะมีแบบว่าการ
สวยมากจริงๆครับ
paint สีม่วงเข้มนะครับตรงปลายปีกนะครับแล้วก็ ให้ดูรอย paint ตาตัวเวทมนต์ที่ Twilight ยิงก็ใสๆมีจุดๆเพราะอะไรรู้ไหม
อุ้ยดูในตา ทไวไลท์ เพราะว่า
เพราะว่าซีนนี้เนี่ยหมายถึงว่าตัว figure ตัวนี้มันทำออกมาใน My Little
The Movie
ใช่เพราะว่า The Movie เนี่ยเขาจะมี
ประกายในตาทไวไลท์เยอะขึ้น
จุดๆ ใช่แล้วถูกต้องนะครับนี่ตัวเวทมนต์ของ Twilight ก็คือจะเป็นสีม่วงชมพูเนาะเป็นใสๆนะครับแล้วก็มี
ครับผม
cutie mark นะครับนี่สวยเนาะ
อีกด้านหนึ่งล่ะอีกด้านหนึ่ง
นี่อีกด้านหนึ่งเหมือนกัน
มีคิดมาด้านเดียวเนาะ
ใช่มี cutie mark ด้านเดียวนะครับเพราะว่าของ Hasbro จะต้องมี cutie mark ด้านเดียวนะบางคนบอกว่าทำไมของปลอมหรือเปล่าไม่มี cutie mark เปล่ามันมีด้านเดียวนะครับซึ่ง figure ตัวนี้นะครับก็จะมีจุดขยับด้วยนะครับก็คือจุดปีกของ Twilight นะครับจริงๆสามารถถอดออกมาได้ด้วยนะครับนี่เขาก็จะสามารถกระพือปีกแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถ
เหมือนนี่เลย
จัดทรงได้ด้วยเหมือน
เหมือนในแม่มูลตอนนั้นเลย
ใช่เหมือน Nightmare Moon เลยนะครับนี่เห็นไหมน่าเท่มากแล้วก็ตัว Tempest นะครับตัว Tempest ก็จะเป็นเขาหักเนาะพี่โก
ใช่ครับ
แต่เขาจะแบบยิงพลังลงไปนะแล้วก็ตรงพลังที่ยิงตรงเนี้ยก็คือจะมี glitter ลงไปด้วย
อ่า
นะครับเหมือนสายฟ้าที่เป็นสีแบบนี้ไงเพราะสายฟ้าในเรื่องเป็นสีแบบนี้
ครับผม ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็ใส่เกราะมานะครับตาก็จะมีจุดๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ปากก็คือเป็นปากแบบในเรื่องเลยมีเกราะขานะครับแล้วก็หางอย่างนี้ผมแบบนี้นะครับเป็น mohawk นะครับเท่ๆนี่แล้วก็พลังเนี่ยจะเป็นสีอะไรพี่โก สีฟ้าม่วงนะครับ ไล่สีลงมาแบบนี้
ยิงแล้วกระจายเลย
จริงๆ ถ้าเกิดว่าเอาไฟใส่เข้าไปนะ น่าจะสวยนะ
อ๋อ ไฟ LED อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่แบบว่าติดหาวิธีการเจาะแล้วใส่ไฟเข้าไปกลายเป็นแบบว่าโคมไฟได้ด้วยนะครับ นี่เซตนี้สวยมาก เอาเป็นว่านะครับนักสะสมนะครับที่สะสม My Little Pony เนี่ยตัวนี้เนี่ยทั้ง 2 ตัวไม่ควรพลาดเลยนะ ใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PonyTHShop นะครับ แล้วก็พี่โก
ครับ
นี่มีของเล่นมาใหม่ นอกจากจะเป็น Hairdorable Series 2 แล้วก็ Hairdorable Series 1 นี่ Hairdos มาใหม่ อยากรีวิวมากมันเป็นตุ๊กตาที่แบบว่าเปิดออกมามีหลายเซอร์ไพรส์แล้วก็มีผมหลายแบบให้เราลุ้นแล้ว
มันคืออะไร ไม่ใช่ มันคือแชมพูเด็ก
เอาเหรอ เป็นขวดแชมพูไม่ใช่
เธอจะพูดทำไมเนี่ย
อ๋อห้ามบอกก่อนใช่ไหม
ใช่ไม่งั้นรู้กันหมด
ห้ามบอกก่อน นะอยากบอก ถ้างั้นถ้าเกิดใครอยากให้พี่รีวิวนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาพี่ไบค์ลงคลิปรีวิวด้วยนะฮะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย